ทุกเรื่องราวมีหลายเฉดสี ทุกเรื่องราวที่ดีต้องแชร์ไปให้ไกล ยกระดับสังคมไม่ทนต่อทุจริต ร่วมสร้างเรื่องราวดีๆใน Story สีขาว กับดิฉัน มาย อัญชลี วงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์นี้พาคุณผู้ฟังมาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมกัน คิดนะคะรวมถึงวิเคราะห์หรือว่าออกแบบออกแบบในที่นี้ก็คือว่าเราจะพาคุณผู้ฟังมาพูดถึงเรื่องของการศึกษาสักนิดหนึ่งนะคะที่วันนี้เราหยิบยกเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเพราะว่าอะไรคะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมว่าบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการคอร์รัปชันการทุจริตหรือว่าการโกงกันเนี่ยที่เกิดขึ้นในในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะคะ ต้นเหตุหรือว่าหลายๆคนที่ กระทำผิดเนี่ย คืออาจจะยังไม่ได้รู้เห็นถึงเรื่องเกี่ยวกับโทษของมันหรือว่าการสร้างการรับรู้ที่ดี นักวิชาการหลายท่านก็บอกว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้บางคนอาจจะมองไปในปลายเหตุแต่บางคนก็บอกว่าต้นเหตุจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมีการศึกษาที่ดีหรือมีการสอนเรื่องนี้ยังไงนะคะให้กับหลานๆนะคะน้องๆเยาวชนนิสิตนักศึกษานะคะที่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นวัยเรียนกันอยู่ที่ต่อไปน้องๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ไปเป็น บุคลากรนะคะที่ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเราในปัจจุบันด้วยเหตุการณ์มากมายคุณผู้ฟังที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงหลายหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์คอร์รัปชันเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าประเทศไทยเรามีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะวันนี้เองเนี่ยเราจะพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยว่า แล้วจริงๆแล้วเราสามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรการศึกษาเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์หรือไม่ในการที่จะช่วยปัญหาการโกงแล้วถ้าเรามีการศึกษาเราต้องมีการศึกษาแบบไหนกันคะคุณผู้ฟังที่จะช่วยตอบโจทย์แล้วก็ลดปัญหาการโกงได้นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ธีรภัทร วรรณฤมลคณบดีคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งอาจารย์โต้งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอัญชลี แล้วก็คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ค่ะจริงๆแล้วเคยพูดคุยกับอาจารย์โต้งไป รอบหนึ่งคุณผู้ฟังด้วยภารกิจเนาะแล้วก็ด้วยคิวอะไรต่างๆตอนนี้เราก็ได้ตัวอาจารย์โต้งมาพูดคุยอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา
ครับ
ด้วยอาจารย์เองก็แน่นอนว่าอาจารย์รู้ดีอยู่แล้วนะคะนิสิตนักศึกษาตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะอาจารย์คะ อย่างเรื่องครั้งที่แล้วเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ฟังรับฟังกันนิดนึงคือเราเคยพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับเจเนอเรชันเนาะอาจารย์ที่เขา
ครับ
เอ่อจะ ความรับรู้ของแต่ละเจเนอเรชันที่เขาจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ความซื่อสัตย์สุจริต ทีนี้เองเนี่ยวันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาค่ะอาจารย์ การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็ต่อยอดอะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้ดีมากๆ แต่วันนี้เราหยิบมาผูกกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะอาจารย์คือการทุจริตคอร์รัปชัน อาจารย์มองเรื่องการศึกษากับการทุจริตคอร์รัปชันยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับก็ถือว่าในส่วนของการศึกษาระบบการศึกษานี่ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่ง ถ้าเรามองถึงว่าเอ๊ะประเทศเราเนี่ยเราจะมาแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างไร ซึ่งหลายคนก็อาจจะมองว่าโอ้โหมันฝังรากซะลึกจริงๆอ่ะ
อืม
นะครับ มันมันเป็นคือไม่ต้องพูดแค่ประเทศเรานะ
ค่ะ
ผมว่าทั้งแถบเอเชียทั้งในประเทศต่างๆเนี่ยมันก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับแต่คราวนี้หัวใจสำคัญคือมันมันจะทำยังไงให้มันเล่นกันแบบให้มันจริงจังอ่ะ
ค่ะ อ่า
คือทุกภาคส่วนต้องมาช่วยการศึกษาอย่างเดียวก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มันจะสร้างให้เกิดความเข้าใจเนาะอย่างที่เรา
อืม
อย่างทางด้านการสื่อสารมวลชนนิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์
อืม
เราก็พูดถึงในเรื่องของจรรยาบรรณใช่ไหมฮะเราก็พูดจริยธรรมเนี่ยจรรยาบรรณวิชาชีพของสื่อเนี่ย
อา ค่ะ ค่ะ
เมื่อปลายเดือนที่ผ่านเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็ไปประชุมกับทางไทย พี บี เอส ซึ่งก็เป็นสื่อช่องทางสาธารณะใช่ไหมฮะก็
ค่ะ ค่ะ
คุยกันเรื่องนี้แหละว่าสมมติถ้าเราเป็นสื่อปุ๊บเนี่ยเราไปรับเงินโฆษณาโฆษณาอะไรมาแล้วอะไรทั้งหลายเนี่ยเออมันมันจะทำให้เกิด
อืม
ความไม่เป็นธรรมไหมนะ
ค่ะ
เราจะถือว่าถ้าเราเป็นเป็นนักข่าวเป็นองค์กรข่าวเนี่ยพอเขาทำอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะลงไปเจาะไปขุดคุยนู่นนี่นั่นไหมอะไรไหมตรงนี้มันมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งละใช่ไหมฮะถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ชัดว่าเป็นคอร์รัปชันแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดเกิดความไม่โปร่งใสในการทำงาน
อืม อา
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเราก็เห็นนะว่าสื่อบางคนก็ใช้วิธีโกงเนี่ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ว่ากันในการในเรื่องของเวลงเวลาในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ก็ชัดเจนเลยว่ามันมันมันเป็นเรื่องของของการคอร์รัปชันอันนี้ในในจุดที่สำคัญเนี่ยถ้าถ้าก่อนที่เราจะมาคุยนะว่าเฮ้ยโมเดลการศึกษาอันไหนเนี่ยที่มันหรือว่ารูปแบบการออกแบบหลักสูตรอะไรก็ตามจะทำอย่างไรให้มันตอบโจทย์ตรงนี้อย่างทุกวันนี้เวลาระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเวลาเราออกแบบหลักสูตรเนี่ยก็จะต้องโดนทวงถามว่าจะมีเรื่องของจริยธรรมจรรยาบรรณไหม
ค่ะ อืม อา
อ่าซึ่งสุดท้ายนะผมรับประกันเลยนะ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในหลักสูตรก็จะเขียนไว้
<chuckles>
ข้อสุดท้าย
ค่ะ
นะในเรื่องกฎหมายจริยธรรมจรรยาบรรณซึ่งก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราสอนตามนั้นไปแล้วเนี่ยนักศึกษาจะจะโอเคไหม
ค่ะค่ะ
จะเข้าใจไหมอะไรไหมแต่ก็ถ้าย้อนกลับไปนะ
อืม ค่ะ
ย้อนกลับไปที่หัวหัวใจของปัญหาจริงๆเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะสิ่งที่มันสะท้อนสิ่งที่เราพบเห็นตามข่าวคราวอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นแบบโรโมเดลทั้งหลายเนี่ยผู้นำประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม
นักธุรกิจ
ค่ะ
คนที่มีชื่อเสียงครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องใกล้เคียงก็เป็นต้นแบบที่สะท้อนออกมาให้เห็นชัดเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยเขาก็ต้องโดนบ่มเพาะแบบเนี้ย
ค่ะ
นะในเจนหนึ่งเราก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ผิดอ่ะ
อืม
ใครก็ทำ
ค่ะ
บางทีเรามองไปจนถึงว่าเฮ้ยแล้วมันจะแก้ไขได้ไหมเนี่ย
อืม ค่ะ
เออถ้าเราลองดูนะโมเดลของหลายประเทศ
ค่ะ
สิงคโปร์เขาก็แก้ไขได้
อืม
สิงคโปร์นี่แก้ไขได้เห็นชัดเลย
ค่ะ
จีนก็เริ่มแก้ไขได้
ค่ะ
ได้เห็นชัดเลยมันพอเราไปถอดโมเดลเขาปุ๊บเนี่ยว่าเฮ้ยแล้วเขาทำยังไงที่เขาแก้ได้
อืม
หนึ่งอันดับแรกเลยก็คือกฎหมายมันมีอยู่แล้ว
อา ค่ะ
การเอาผิดมันมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่เวลาเรารับฟังข่าวสารอะไรทั้งหลายปุ๊บมันเหมือนกับว่ายิ่งมีอำนาจมันยิ่งหลุดพ้นจากตรงนี้ไง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออมันมันไม่มีการเอาจริงเอาจังกฎหมายตรวจสอบไม่เลือกหน้าอะไรทั้งหลายก็ว่ากันไปเนี่ยเอากันให้มันชัดๆเลยนะอย่างของต่างประเทศเราเห็นชัดอะถึงแม้คุณจะเป็นนายกอะพอหมดสมัยไปแล้วอะไรไปแล้วมีการสาวต่อปุ๊บเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เอาเป็นเรื่องเลยละไม่มีไม่มีไม่มีอ่ายกเว้นให้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆเคยผมเคยไปสิงคโปร์นะ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
นั่งนั่งรอเครื่องบินเนี่ยเขามีแคมเปญออกทางทีวีเลยครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เป็นแคมเปญออกมารณรงค์เรื่องของคอร์รัปชัน
อืมค่ะ
ให้เห็นเลยเป็นเรื่องราวของเด็กสองคนนะคนนึงแบบโอ้ยแบบเรียนตั้งหน้าตั้งตาเรียนทำทุกอย่างอยู่ในกฎระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์ชีวิตดีงามอีกคนนึงโอ้โกงตลอด
อืม ค่ะ
โกงตั้งแต่ข้อสอบใช่ไหม
อืม
ลอกข้อสอบเนี่ยมันเริ่มต้นตรงนี้เลยไง
ค่ะ
ลอกข้อสอบนู่นนี่นั่นไปเป็นนักการเมืองฉ้อฉลแล้วก็ชีวิตของทั้งคู่ก็เรียกว่าคนที่โกงก็ชีวิตก็ตกอับไปอะไรประมาณนั้นตรงนี้มันก็เป็นเคสหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เด็กเห็นและส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเนี่ยใส่ไว้ในหลักสูตรใส่ไว้ในบทเรียนเนี่ยแทนที่เราจะไปติ่งไว้ตอนจบนะสาม
ค่ะ อืม
อ่าอ่าอะไรนะหนึ่งชั่วโมงนะพูดเรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณเฮ้ยเราเราตรงเนี้ยมาเป็นในเรื่องของการดึงเอาเคส
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่มันให้เห็นในเรื่องของการยกย่องสิ่งที่ดีงามใช่ไหม
ค่ะ
ยกย่องคนดีสร้างค่านิยมปลูกฝังคนรุ่นใหม่ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยได้เยอะมากเลยครับ
อืม ค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าที่อาจารย์พูดไปเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะมีหลักสูตรที่อาจจะดีขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้ารอบข้างหรือสังคมยังพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าการทำสิ่ง ๆ เนี้ย คือการโกงหรือการคอร์รัปชันเนี่ย มันยังไม่ถูกจัดการไป แล้วในทุกวันนี้เองมันเหมือนจะมากขึ้นด้วยนะคะ มันก็อาจจะทำให้ถึงแม้ว่าเด็กรู้แล้วแหละว่ามันคือสิ่งไม่ดี แต่ทำไมมันถึงเกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆแบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ทีนี้เองค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าในทุกๆครั้งเนี่ยการเรียนการสอนเนี่ยมันก็มักจะสอดแทรกเรื่องของคุณธรรมแล้วก็จริยธรรม แต่ทีนี้เองด้วยปัจจุบันอาจารย์มองว่า เอ่อ น้องๆหนูๆเนี่ยเขามีการตระหนักรู้เรื่องนี้มากน้อยขึ้นขนาดไหนไหมคะอาจารย์
เท่าที่เราลองเช็คดูนะไม่ว่ากับอ่าเจนรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับรุ่นลูกเรานะแล้วก็นักศึกษาที่เราได้ได้พูดคุยได้ทำโปรเจกต์ได้ได้สอนได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเริ่มเห็นสิ่งที่ดีงามครับ
อืม
ว่าเด็กในรุ่นนี้เขาเขาเริ่มตั้งข้อสงสัย
ค่ะ ค่ะ
นะเกี่ยวกับเรื่องราวของความไม่โปร่งใสในเรื่องคอร์รัปชันในเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยเขา
อืม ค่ะ
เขาเริ่มที่จะไม่ชอบใจ
อา
เขาเริ่มที่จะไม่พอใจเขาเริ่มที่จะเห็นว่าเฮ้ยประเทศมันน่าจะเจริญมากกว่านี้ถ้ามันไม่มีตัวนี้
ค่ะ อืม
ถ้ามันไม่มีการคอร์รัปชันใช่ไหมเราเรามัวแต่ไปโทษนะเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่คราวนี้ถ้าเราลองคิดดูว่าเงินที่มันมันโดนโกงกินโดนอะไรทั้งหลายเนี่ยในปัญหาต่างๆเนี่ยโอ้โหถ้าเอาเงินก้อนนั้นมาพัฒนาประเทศนะป่านนี้ผมว่ารถไฟความเร็วสูงคงวิ่งได้ทั่วประเทศแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่คราวนี้อย่างประเด็นที่เราว่ากันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบการศึกษาเนี่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แบบไหนที่มันเหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
problem based learning
อา ยังไงบ้างคะอาจารย์
เป็นเคส
ค่ะ
แทนที่จะไปเป็นการบรรยายอาจจะถอดมาเป็นเคส
อา ค่ะ
เออถอดมาเป็นปัญหาแล้วก็บทเรียนที่เราได้มาจากนั้นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเคสที่เกิดขึ้นในประเทศเคสที่เกิดขึ้นในต่างประเทศซึ่งเราสามารถหยิบตรงนี้ออกมาได้เยอะแยะเลยใช่ไหมอย่างของบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ยิ่งใหญ่ของของโลกอ่ะนะที่เป็นฝั่งของเอเชียเนี่ยใช่ไหมก็เคยมีปัญหาว่าโอ้ระดับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซี อี โอ เขาเลยเนี่ยก็ก็ไปคอร์รัปชัน
อืม
กับทางการเออแล้วแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องโดนตัดสินไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนเห็นไหมตรงนี้ผมว่ามันเป็น
ค่ะ ค่ะ
lesson learn ที่ที่เด็กเห็นอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็น problem based learning เนาะเรียนรู้ปัญหาแล้วก็ทางแก้ไขเป็นยังไงหรือว่าเป็น
อืมค่ะ ค่ะ
project based learning
ค่ะ ค่ะ
เออให้เป็นถอดโปรเจกต์ออกมาเลยให้เด็กได้เห็นตรงนี้มันมันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะที่จะลงลึกแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
อ่านั่งนั่งวิพากษ์วิจารณ์นั่งถกกันได้ไม่ได้เป็นเพียงแค่กฎหมายเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริยธรรมจรรยาบรรณเป็นยังไงก็ต้องแล้วก็มาตอบเออมัน
อืม อืมค่ะ เป็นยังไง อาค่ะ
มันไม่มันไม่ใกล้มันไม่ใกล้
พูด
มันไม่เห็นชัดครับ
ค่ะ พูดถึงนึก นึกมองย้อนไปตอนสมัยที่ตัวเองเรียนเหมือนกันนะคะอาจารย์ คือมาย
ครับ
มายไม่รู้เหมือนกันว่าโรงเรียนอื่นเขาเป็นยังไง แต่ว่าโดย โดยทั่วไปเท่าที่แบบว่าเรามีประสบการณ์ อ่า ตอนเรียน แล้วก็ถามเพื่อนๆที่เราเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วการเรียนการสอนของประเทศไทยไม่ได้หยิบยก case study หรือตัวอย่างอะเอามาถกกันเลย ชอบบอกไล่เป็นข้อๆไปอะค่ะ คือเหมือนไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ เอ่อ นักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยได้มีการ อ่า วิเคราะห์ออกมาจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ อย่าง อย่างกรณีที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราไปยกเคสใดเคสหนึ่งเนี่ยที่ ที่มันเกิดขึ้นจริง อ่ะ หนู หนูสมมุติอย่างกรณี อ่า ทุนจีนสีเทาอย่างเงี้ย เราลองตั้งเป็นเป็น
แอะแอะ
topic ตัวเนี้ย แล้วก็
แอะแอะ
อ่า ให้ ให้ ให้น้องๆที่เรียนอยู่เนี่ย ลองคิดดูซิว่ากับเรื่องเนี้ยเขาคิดเห็นยังไง ถ้าเป็นเขาเขาจะไง
อืม
คือมันยัง มันยังไม่ค่อยเห็นอย่างนี้จริงๆ คือหลายคนอาจจะมองว่าการศึกษาเนี่ยจะต้องให้เขารู้ แต่เท่าที่เห็นนะคะอาจารย์ คือเรามาเรียนรู้ว่าสุจริตความหมายคืออะไร
อืม
ทุจริตความหมายคืออะไร แต่เราแค่รู้แค่ความหมาย
อืม
แต่ว่าเอาเข้าจริงที่มันเกิดขึ้นจริงกับสังคมเนี่ยค่ะ มันยังไม่ถูกถอดออกมาแล้วให้เด็กได้ ได้แสดงความคิดเห็นที่เขาคิดได้ว่าเนี่ยจากที่เขาเห็นมาแล้วเนี่ย มัน มันเกิดอะไรขึ้น และถ้าเป็นเขาเขาจะทำยังไงหรืออะไร คือมันไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะอาจารย์ ก็มองว่าถ้า ถ้า ถ้ามันมีในการที่จะยกประเด็นเหล่านี้ แล้วให้ เราให้เด็กๆได้ลองคุยกัน ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้ตระหนักในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์
ใช่ครับก็อาจจะถอดแบบทั้งเป็น
อืม
problem based learning เป็น project based learning แล้วก็เป็น role model
อืมใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมสมมติว่าลองดูอ่ะ problem based อาจจะยกเป็น role model เข้าไปผสมก็ได้คือปัญหาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่ที่ทุนจีนสีเทาอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดนักศึกษาเป็นผู้นำประเทศ
อ่า
ใช่ไหม
ใช
นักเรี่ยนเป็นผู้นำประเทศคิดจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรเออ
จะทำยังไง โอเคค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บลองลองขมวดเข้ามาในครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าคนในครอบครัวเป็นอย่างเงี้ยเราจะเป็นยังไง
อืม
อืมเราจะสะท้อนออกมาเราจะเตือนสติอย่างไรตรงเนี้ยที่จริงถ้าถ้าเราว่ากันนะว่าทุกส่วนช่วยกันเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วทุกอย่างถ้าเรามองมองในเคสอย่างเช่นมีอันหนึ่งเนี่ยอ่าที่ที่ทางสสสเขาเขาทำรณรงค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็คือให้เหล้าเท่ากับแช่ง
อา ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เทรนด์มันเริ่มมาแล้วพอปีใหม่และหน้าเทศกาลไม่ไม่มีการให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ อืม
ให้กับผู้ใหญ่ถ้าเกิดเราแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันตามมาหลังจากนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็คืองดให้กระเช้า
อืม
โดยยิ่งหน่วยงานราชการ
อา ค่ะ
เห็นไหมบางที่ไม่รับเลย
อา No Gift Policy ค่ะ
เออบางที่ ใช่บางที่ออกกฎไปเลยว่ารับได้แต่อ่ะตีตัวเลขบาร์ไว้เลยไม่เกิน สองพัน บาท
อืม ค่ะ
ถ้าเกิน สองพัน บาทคุณต้องดีแคลร์คุณต้องบอกกับผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
อ่าว่าว่าผมได้รับสิ่งเนี้ยราคาเกิน สองพัน บาทต้องขึ้นทะเบียนว่ากันเถอะ
อืม ค่ะๆ
เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะไอ้ไอ้ตัวเหล่านี้บางบางองค์กรเอ่อผู้นำในระดับสูงบอกเลยว่าไม่เอากระเช้า
ค่ะ อา ค่ะ
เออไม่รับไม่รับบางที่ก็โอเคอาจจะบางคนอาจจะไม่ทันได้รู้ใจอะไรกันก็มอบให้นะพอมอบให้เสร็จท่านก็บอกเอากลับไปแจกให้กับลูกน้องที่ทำงาน
ไม่รับค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออนี่เห็นไหมตรงนี้ผมว่าถ้าเราทำตรงนี้ให้มันเข้มข้นนะจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะไปสู่สิ่งที่ใหญ่ๆในอนาคตแน่นอนครับ
อืม ค่ะ เพิ่งนึกออกว่าอาจารย์คะ พอ พอ พอคุยกับอาจารย์มันก็เหมือนมอง มองภาพออกมากยิ่งขึ้นว่าถ้า ถ้าอันนี้สมมุติว่าถ้ามายเป็นแบบว่านักการศึกษาคนหนึ่งแล้วได้ออกแบบ
จ้ะ
ได้ออกแบบหลักสูตรนะคะอาจารย์กำลังมองว่า
อืม
เอ่อ บางทีอย่างตอนเราเรียนมหาลัยโอเคมันก็จะเรียนที่ลึกขึ้นในสาขานั้นๆใช่ไหมคะ แต่อย่างตอนที่เป็นประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ยังไม่ได้ มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าอาจจะไประบุอะไรอะอย่างม.ปลายเราก็เรียนกันเป็นสายนั้นสายนี้แบ่งไปใช่ไหมคะ ก็คือหนูก็มองว่าความคิดเห็นของเด็กในช่วงอะประถมมัธยมเนี่ยกับเด็กที่เรียนมหาวิทยาลัยเขาก็จะมีความคิดเห็นที่เป็นอีกรูปชุดชุดความคิดที่มันเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งมหาลัยก็คือโตขึ้นมาแล้ว
อืม
แต่ก็น่าสนใจที่ถ้าเกิดว่าโรงเรียนในในสายของมัธยมหรือว่าประถมอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเริ่มจากการที่ยกตัวอย่างและให้เขาแสดงความคิดเห็นแบบง่ายๆค่ะอาจารย์ก็คิดว่ามันมันมันแทบจะไม่ต้องมานั่งพูดเลยด้วยซ้ำว่าสุจริตคืออะไรอ่าทุจริตคืออะไรแต่เขารู้ไปโดยปริยายเลยว่าอ๋อมันคือสิ่งที่ไม่ดีนี่เองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
อ่า ซึ่งก็มองว่าจากที่อาจารย์ได้ได้ได้พูดมาว่าเออจริงเราเราเราต้องเราต้องถอดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเพราะก็เชื่อว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขาเขารู้ความเป็นไปเป็นมาของสังคมเป็นอย่างมากด้วยข่าวคราวที่มันไม่ว่าจะโทรศัพท์ทีวีหรืออะไรเองก็ตามแต่แน่นอนว่าทุกวันนี้มันน่าจะจากโซเชียลมีเดียซะมากกว่าเผลอๆทุกวันนี้เราอาจจะไปดูในข่าวอ่าทุจริตคอร์รัปชันอะไรเงี้ยอาจารย์อาจจะเห็นคอมเมนต์จากเด็กๆเยอะมากขึ้น
อืม อ่าอ่าอ่า
ที่ ที่ที่ที่แสดงความคิดเห็นต่อต่อเรื่องเหล่านี้นะคะถ้าเด็กมากๆเนี่ยคือก็มีกรณีที่เคยเคยมีเด็กบางคนเขาก็ใส่มากๆนะคะอาจารย์เขาก็ถามว่าเขาทำแบบนี้ทำไมอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบเนี่ยแหละมันเป็นสารตั้งต้นที่ไมค์ก็มองว่าถ้าเราสามารถหยิบจากคำข้อสงสัยของเขาทำให้เขารู้ได้เนี่ยหลังจากนั้นคือมันเป็นอะไรที่
อืม
ที่ที่พิเศษเลย เพราะว่าหลังจากนี้เขาจะรู้แล้วแหละว่ามันการทุจริตเนี่ยมันไม่ดีจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์อืม
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยวางโครงสร้างการศึกษาอย่างที่เราว่านะ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กอยู่ในอนุบาลอยู่ในประถมมัธยมเราปูความรู้ตรงนี้ problem based learning project based learning พอเข้ามาสู่ระดับมหาวิทยาลัยเราไม่ต้องไปมองตรงนี้แล้วยกระดับนะมองว่าถ้าเขาจบไปปุ๊บเขาทำงานเนี่ยจะทำยังไงให้องค์กรที่เขาทำงานมีความโปร่งใส
อืม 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 ค่ะ
ใช่ไหม transparency อะไรทั้งหลายเนี่ยพอปอโทก็ต้องเน้นในเรื่องนี้ว่าถ้าคุณเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยคุณจะทำยังไงเนาะ
ค่ะ
strong leadership ต้องประกอบไปตรงนี้ด้วยธรรมาภิบาลอะไรทั้งหลายตรงเนี้ยเราเราจะเห็นลำดับการเติบโตอย่างชัดเจนเลย
อืม ใช่ค่ะอาจารย์ แล้วอย่างนี้อาจารย์มองยังไงคะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใกล้ที่จะได้มีการเลือกตั้งเราก็จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอาจารย์มีอะไรอยากจะสะท้อนไหมคะว่าถ้ามีรัฐบาลชุดหน้าที่จะมองถึงนโยบายการศึกษาที่เหมาะสมกับยุคกับสมัยอาจารย์อยากจะให้เขามีอะไรเกี่ยวกับการสอดแทรกเรื่องพวกนี้ลงไปบ้างไหมคะ
ครับก็ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยในในหัวใจสำคัญเลยนะที่ที่อยากจะมองเห็นก็คือการ อ่าเขาเรียกว่าเปิดโอกาสเนาะกระจายโอกาสตรงนี้เข้าไปเพราะว่า
อืม
อ่าประเทศเราเนี่ยจะวิ่งไปข้างหน้าได้เราจะเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อะไรทั้งหลายเนี่ยการศึกษาสำคัญมากเพราะฉะนั้นงบที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันต้องลงไปที่การศึกษา
ค่ะ
นะครับแล้วก็การเปิดโอกาสให้โอกาสทุนการศึกษาอะไรทั้งหลายเนาะเข้ามา
อืมค่ะ ค่ะ
เท่าที่เราเห็นเนี่ยคนที่ได้ทุนก็ส่วนใหญ่ก็ลูกคนรวยอ่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่แม่ยังไงเราจะเราจะทำตรงเนี้ยเปิดโอกาสเนาะให้ให้ทุกคนเข้ามามีความเสมอภาคกันมากยิ่งขึ้นครับไม่ไม่อยากจะให้มีการจำกัดจำเขี่ย
อืม อืม อืม
ในเรื่องของงบประมาณทางด้านการศึกษานะมันน่าจะเป็นตัวหลักๆตัวใหญ่ๆเลยครับ
อืมก็คือสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาให้มากยิ่งขึ้นให้ทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาที่เหมือนกันแล้วก็ได้คุณภาพการศึกษาที่ดีด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ ครับ
อาจารย์คะอีกประเด็นหนึ่งเลยอันนี้เราพูดในมุมของโดยทั่วไปว่าเอ๊ะถ้าเราถ้าเราอยากจะตอบโจทย์กับปัญหาของการลดปัญหาคอร์รัปชันในการศึกษาที่เราพูดกันมาเนี่ยนอกเหนือจากนั้นครูอาจารย์เองค่ะอาจารย์ผู้ที่เป็นผู้ที่ถ่ายทอด และอย่างอาจารย์เองอาจารย์อยู่ในคณะก็คือเราเราเรียนแมทคอมเราเรียนนิเทศศาสตร์มันคือการสื่อสารเนี่ยแหละค่ะการสื่อสารเราจะสื่อสารยังไงให้เด็กเขาแบบเข้าใจแล้วก็รู้ซึ้งถึงเรื่องนี้เลยค่ะอาจารย์
ครับ ก็โดยถ้าเรามองกันทุกวันนี้ในการที่เราจะสร้างระบบการสื่อสารกับ เด็กรุ่นใหม่เจนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นการสื่อสารในรูปแบบของแนวระนาบ
อืมค่ะ
นะครับก็คือไม่ไม่ต้องไป top down โอ้กว่าจะมาหาเนี่ยผ่านขั้นตอนเยอะแยะอะไร
<chuckles> ค่ะ
มีอะไรก็ชุดตรงมาได้เลยนะเปิดเปิดใจใส่กันมีปัญหาอะไรก็บอกกันว่ากันมาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยการที่
อา
ครูบาอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็น role model ที่ดี
อา
ครับถ้าเกิดอ่าอย่างอย่างอ่าการทำงานเนี่ยถ้าเรามองตรงเนี้ยนะเอาตรงนี้เป็นหัวใจหลักเลยต้องมองด้วยว่าคนที่จะสอนนักศึกษาเนี่ยก็ต้องคลีนนะนะ
อืมค่ะ
ครับก็ต้องเป็นคนที่มีความโปร่งใสนะไม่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 มีปัญหาเรื่องใดๆตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งอะที่มันจะช่วยเราได้อาจารย์ก็ต้องเป็นคนที่มีวินัยการทำงานใช่ไหมฮะตรงต่อเวลาอะไรทั้งหลายทุกอย่างเนี่ยมันมันบางทีเรามองเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าคิดไปปุ๊บเออมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ยิ่งยิ่งใหญ่ใช่ไหมอ่า
ค่ะ อืม
การที่มาทำงานเด็กจะมาหาไม่เจออะไรเงี้ยมันก็ถือว่า มันก็เป็นคอร์รัปชันอย่างหนึ่งแหละผมว่าใช่ป่ะแล้วก็เอาเวลาหลวงไปนั่งทำตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
อา อืม ค่ะ
เออเด็กก็มาเมาส์กันอะไรกันเนี่ยมันผมว่าทุกอย่างอะมัน
อืม
มันสะท้อนไปหมดนะครับ
ค่ะ แม้ว่าพฤติกรรมบางอย่างมันอาจจะดูเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่เด็กเขาก็ อ่า สามารถมองได้ว่าเราทำ ทำผิดนะ อะไรงี้ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
คือมันก็ผ่านการแสดงออกของครูอาจารย์ที่บางทีเองก็
ใช่
อ่า เราก็ลืมนึกไปว่า เอ๊ะ เราอะต้องเป็นตัวอย่างให้เขาหรือยังไง แต่เผอิญว่าพอมาทำแบบนี้เด็กก็อาจจะตั้งข้อสงสัยได้ว่า เอ๊ะ ทำแบบนี้ถูกหรือเปล่า ทีนี้ค่ะอาจารย์ยังมีอีกประเด็นหนึ่งเพิ่มเติมว่าเรื่องของการสอนเด็กในสมัยเนี้ยยากไหมคะอาจารย์ เรื่องของวิธีการที่จะสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมผมว่าในในจุดหนึ่งถ้าเกิดเราอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเราเปิดใจเนาะ
ค่ะ
สร้างสร้างระบบการศึกษาที่มันที่มันไม่ต้องมีพิธีรีตรองนะ
ค่ะ
มีอะไรก็เนี่ยที่จริงโควิดเนี่ยช่วยเราได้เยอะมาก
อืม
นะครับมีแอปพลิเคชันมาใช้บางที่ก็ใช้ Microsoft Teams บางที่ใช้อะไร Google Classroom อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็เป็นสถานที่ที่ทำให้เด็กเนี่ย connect กับเราได้ตลอด
อืม
นะครับตัวนี้มันก็จะช่วยกันได้เยอะจริงๆมันก็ลดช่องว่างจริงๆอ่ะผมว่าช่องว่างมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมันยากที่จะติดต่อไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์มาสอนเสร็จอาจารย์ก็ไปนั่งทำงานหรือว่ามี Office Hour ก็ไปได้มีเวลาที่เปิดให้เด็กเข้าไปอะไรเงี้ยถ้ามันมี tools อันหนึ่งนะที่มันทำให้เด็ก connect เราได้อะไรได้เนี่ยผมว่าเออมันมันก็ช่วยได้เยอะครับคนเราเนี่ยในการสื่อสารถ้ามันเปิดใจทั้งสองฝั่งมันก็ไม่ยากหรอกครับที่จะพูดคุยกัน
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมถึงแม้ว่าอาจจะมีคอนฟ lict นะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเรื่องหนักมันก็จะกลายเป็นเรื่องเบาอะครับ
อืม
เรื่องเบาก็จะกลายเป็นเรื่องไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยอย่างที่คณะผมก็ทำตู้ชื่อ
อืม
ดี ทู ดี Direct to Dean
ค่ะ
อ่าก็คือนักศึกษามีอะไรจะถึงคณบดีก็เขียนใส่ลงมาได้เลยคณบดีเป็นคนเดียวที่มีกุญแจ
อืม ค่ะ
เออแล้วก็ไปเปิดนะเปิดมาปุ๊บเราก็อันนั้นได้ขึ้นช่วงแรกๆที่ทำเนี่ยมีนักศึกษาคนนึงเดินมาเลยบอกว่าเนี่ยรออาจารย์มาไขตู้
อืม
เออไอเราก็เดินมาไขตู้เขาบอกเขามีเรื่องอยากจะคุยแต่เขาไม่อยากเขียนนะมันคุยยาวก็เลยอยากจะคุยกับอาจารย์เลยดีกว่า
<chuckles>
<laughs> เนี่ยเออมันืใช่ไหมฮะพอพอเราสร้างสร้างระบบการสื่อสารแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็มันก็คุยกันได้ทุกเรื่องแหละเหมือนกับลักษณะเหมือนกับเราก็เป็น
อ ม อืม
เป็นทั้งพี่นะเป็นทั้งอาเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งลุง
อาค่ะ
เป็นทั้งเพื่อนให้เขาด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราก็เปิดช่องให้เขาได้ ได้เข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้น บวกกับทุกวันนี้เองถ้าจะมาอ้างว่ามันติดต่อกันยากเนี่ย
ใช่
มัน มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันมากมายที่จะสามารถติดต่อแล้ว connection ต่อกันได้ตลอดเวลานะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็น เป็นประโยชน์จาก อ่า เทคโนโลยีด้วยที่ก็จะสามารถเข้าถึงกับน้องๆหนูๆได้มากขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม
อาจารย์คะ สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังหรือว่าถึงหลายๆคนที่ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการคอร์รัปชันนิดนึงค่ะ ว่าอาจารย์อยากจะมีอะไรทิ้งท้ายถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้จริงจังไม่ต้องไปเริ่มที่ใครเริ่มที่ตัวเราก่อน
ค่ะ
แล้วก็เริ่มที่คนรอบข้างเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะหมดหวังไปแล้วกับ เจเนอเรชันที่
ค่ะ <chuckles>
ที่ อายุอาจจะห้าสิบหกสิบขึ้นไปก็ปล่อยเขาไปเถอะและเรามาช่วยสร้างสรรค์ให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่โปร่งใสเนาะอยู่ในระบบธรรมาภิบาลที่มันโปร่งใสเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
สักวันเนี่ยนะครับเราจะปลอดคอร์รัปชันแน่นอนครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ รองศาสตราจารย์ธีรภัทร วรรณฤมล คณบดีคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องไมค์และก็คุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของการศึกษา น่าสนใจมากคุณผู้ฟัง เกี่ยวกับการถอดบทเรียน Case Study นำเข้าในห้องเรียนเลยคุณผู้ฟัง แล้วเรามาถกกันเช้านี้นักเรียนคะ เราคุยกันถึงเรื่องนี้เรื่องนี้นะ นักเรียนคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ แรกๆก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก่อนถามความคิดเห็นมีความรู้สึกยังไงอะไรยังไง ถ้าเป็นนักเรียนจะแก้ไขยังไง ในระดับที่โตขึ้นอาจจะมีการทำ เอ่อ เรื่องของการเสนอแนวทางแก้ไข เนาะ ให้เขาได้ลองมองภาพหรือวางโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น เชื่อว่ามันจะทำให้การเรียนรู้เหล่านี้เนี่ยติดตัวพวกเขาไปว่า ถ้าเราอยู่ในสังคมที่แบบนี้เจอแบบนี้จะต้องจัดการยังไง แล้วมันก็จะทำให้เขาตระหนักไปเองโดยที่เราไม่ต้องมาพร่ำสอนกันเลยด้วยซ้ำ ในขณะเดียวกันครูหรือผู้ที่เป็นต้นแบบให้กับเด็กๆต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะคะ แต่อย่างไรเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นจากเราแล้วก็ค่อยๆขยายไปสู่คนรอบข้างนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอบพระคุณคุณผู้ฟังมากๆที่ติดตามรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้อัญชลีวงศ์สัมปันลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ